ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็เจอเป็นเนื้อร้าย
พอสแกนสมองหมอก็เจอว่ามันมีก้อนเนื้อในสมองนะก้อนเนื้อมะเร็ง
แผลผ่าตัดเน่าดำแผลไม่ยอมติดช่วงนี้เป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดทำไมมันมันแย่อย่างนี้
ป่วยระยะสุดท้ายคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเชื้อโรคที่ ที่ร้ายแรงที่สุดแล้วเราไม่มีประวัติให้เขาแล้วคุณหมอก็พูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยหนูเห็นแม่ร้องไห้ครั้งสุดท้ายนั่นแหละอยากจะตายให้มันพ้นๆไป
คงไม่รักษาก็บอกไม่รักษาก็ตายบอกงั้นขอไปตายที่บ้านละกัน
ตอนที่มันระเบิดออกมาเนี่ย คือไม่มีใครเขาทนดูได้ เรามาดูเองเรายังตกใจเลย
เรารู้อยู่แล้วแล้วภรรยาจะตายแล้วแล้วเราจะไปเผาในฐานะอะไรอ่ะ
ไม่ร้องไห้เขาก็ให้กำลังใจนะเขายังบอกว่ามันยังมีทางรักษาอีกเยอะยังไงก็มีทางออก
ไปตรวจทางโลหิตวิทยาก็พบว่าไม่มีเซลล์มะเร็งอยู่ใน เลือดเราแล้วเพราะนั้นเราก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพราะนั้นชีวิตต่อไปนี้เนี่ยก็จะสนุกสนานรื่นเริงทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
คือเราแค่คิดว่า คนรอบข้างเราเก่งมากกว่าเราแม่จะพูดเสมอว่าถ้าไม่เจอด็อกเตอร์ไม่เจอพี่ที่ดูแลคนนี้ เราจะไม่มีชีวิตเหมือนทุกวันนี้
มันท้อแบบ อยากตายแม่บอกอย่าไปคิดเขาก็ให้กำลังใจเขาบอกว่า เออสู้ๆนะ ไม่หรอกแม่อยู่เคียงข้าง
ขอบคุณมากที่ที่ห่วงใยที่ไม่ทิ้งกันที่อดทน ที่ยอมทนดูแผลเราทุกวันเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาเขาทนดูไม่ได้
ผมถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยอยากให้กำลังใจคนที่ป่วยเนี่ยนะต้องสู้ๆเพื่อสิ่งที่ดีๆที่รอเราอยู่ข้างหน้า